วิถีชีวิตชาวบ้าน เกี่ยวข้าวแล้วก็เอามาตาก ตากหน้าบ้านไผหน้ามันมันนี่แหละ ตากของใครของมัน ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
มันหัวแต่ปีเดียว มันก็เกินไปอีหลี หามาว่ามีหยังเลย โจมันมีความสุข มันขายที่ไป แม่นว่ามันไปแต่โตได้ไหม มันขายที่ไปเงิน 200,000 ใหม่ ขายบ่บอกไผพร้อม มาพี่ มาพี่ ข้ามไปพุ้น ไปสุดแล้ว กั้นเขตไว้ อีโบ อีเบ อีเบ อีโบ
อันนี้เลยบ่ได้ขายเครื่องเดียว บ่ได้กินจักเทื่อ
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีคุณวัว
หลายเด้ ตอนเล่นไปก็
เอาซ้ำนี่ละ
คิวเรียงกันสี่คันห้าคัน
ซ้ำนี่ก่อน พุ่นแหละ ฮักกันแฮง ฮักกันหลาย
ไปมื้ออื่น